ปังอ้าวไม่โดนได้ไงจานงงไหม ผมงงมากเลยท่านผู้ชมทำไมเรายิงไม่โดนวะ ได้รูปโปรไฟล์รูปปืนสกามาจากไหนครับรูปอะไรนะรูปสกาเหรอ ไม่รู้เด็ มาจากไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันอะ เฮ้ยดีเลยจังวะ ว้าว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 ขอบคุณ50ดาวจากคุณวาสินนะครับขอบคุณมากเลย ก่อนเล็บก่อน ลำไทยเก๊กเอ้ยลำมวยลำมวย <coughs> ทำไมมันยิงกันน่ารักจังวะ <laughs> แม่งเอ้ยยิงอย่างนี้ก็ยิงเราเกือบตายไอ้บ้า อุ๊คูณ6โอ้ยขออภัยครับ โอ้หัวแตกหัวแตกโอ้เมื่อกี้ไม่ได้ยิงโดนหัวเลยนะ ไม่หมกสามมันแตกได้วะ <coughs> อ๋อ ของมาส่งแล้ว เฮ้ย ของดี เฮ้ยเก็บผิด ตาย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 แล้ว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  สวย ยาน้ำ หมดแล้วยังเนี่ย แต่งครบชุดแล้วอะของเรานี่ฟูมากอะ <coughs> ไม่ฟูเท่าไหร่เนี่ยว่ะขาดยา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เวลากระโดดมันเล็งได้ด้วยเหรอ ดูนะ อ๋อเล็งไม่ได้ดีกว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมมันเล็งได้วะ อ๋อเวลาลงจากที่สูงมันเล็งได้แต่เวลากดกระโดดเล็งไม่ได้ เฮ้ยเสียงปืนข้างหลังเนี่ย เฮ้ย โดนรัดโดนรัด เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในบ้านนี้ เฮ้ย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 เอ้าจะไปเก็บของเหรอ ไปไหนอะดูดของดิอุ๊หัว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 ปังโอ้ย รู้ตัวปะน่ะรู้ตัวแบบว่าจะโดนยิง เอ้ยขาหัก วิ่งวิ่งวิ่งสีแฮมทาโร่โอ้ยเต็มหลังเต็มหลัง แตก โอ้ปอสามว่ะ รวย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  โดนขโมย เอาเลือดไม่เต็มเนี่ย เฮ้ยฉีดเข็มไปเลยเข็มเยอะเข็มเยอะแทงนมเข้าไปเอ้ย ซิลิโคน เย่ เอาเย่ สวัสดีทุกคนนะใครยังไม่กดไลค์นะครับจะ 2,000 ไลค์แล้วนะฮะช่วยกันกดหน่อยแล้วท่านผู้ชม อีกนิดเดียวเท่านั้น เกือบ 2,000 แล้ว <coughs> ไอ้จ้า วีเอ็ดว่ะ ไม่เอาหรอก มีเอดับแล้วอ่ะอยากยิงเอดับ <laughs> อยากยิงเอดับ <coughs> วันนี้ไม่เล่นทีมเหรอวันนี้ไม่เล่นทีมครับ เอาไว้เล่นเกมอื่นเกมเดี๋ยว PUBG ผมขอเล่นโซโล่แล้วกันเกมอื่นไว้เล่นเป็นทีม สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะสวัสดีครับ ช่องเราใช้ iPad เล่นนะครับไม่ได้ใช้โปรแกรมจำลองไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้ใช้เมาส์เล่นนะ ใช้นิ้วล้วนเลยนะครับ เมื่อกี้มีคนยิงกันเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปดูนะ น่าจะมีคนเหลืออยู่ นี่แหละหมู่บ้านนี่แหละ ได้กลิ่นคาวเลือดแล้วครับ ใช้แต่แป้ง ใช่ใช้แป้งทาไว้เดี๋ยวมันฝืด <coughs> ใช้แป้งทาหน้าจอไอ้ทานิ้วอ่ะมันจะได้ลื่นๆเวลาเล่น โคตรลื่น คนไปไหนหมดเนี่ยตั้ง32เคยเล่นเกมอารยาโฮมสวีทโฮมไหมเคยเล่นอยู่ครับเล่นแป๊บเดียวก็เลิกเล่นเลยครับมันไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีเท่าไหร่ครับ ชอบเล่นเกม Survivor เอาตัวรอดมากกว่าเพลินดิ ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่าเหมือนวงมันจะบีบไปฝั่งโน้นครับ <coughs> จะโดนยิงไหมเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนยิงอยู่แถวเนี้ยในหมู่บ้านนี้เลย ไม่เล่นรัดเหรอคะรัดไม่เล่นครับ เล่นแล้วจะหลับอ่ะมีแต่ไม้เด็กชอบเล่นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยรัด มี airdrop ว่ะ ไอ้ยะ <coughs> airdrop ไม่เอาแล้วของเราครบแล้วเนี่ย ของโคตรฟูเลย เพื่อนมันแน่เลย แอบอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ยอมออกมานะ ARK เลิกเล่นไปยัง ARK เลิกเล่นไปแล้วอ่ะ หรือเราจะเล่นเวอร์ชั่น PC แทน ARK อ่ะ คือ ARK อ่ะเล่นได้นะแต่ต้องมีคนเล่นเยอะมากเลย ARK อ่ะ อ้าวทำอะไรน่ะ ปัง โอ้โหแม่นั่งเอียงคอมองเรา ไอ้บ้า เหลือ15 คนเท่านั้น ก็จะเป็นแชมป์ละ คนที่เล่นใน PC เจอมือถือได้ไหมเจอได้ครับเจอได้ เล่นด้วยกันได้เลยอ่ะ PC กับมือถือ สามารถจอยห้องเดียวกันได้เลยเล่นด้วยกันได้ครับ วันนั้นยังโดน PC ยิงอยู่เลยงงเลยโดนช่อง PC ยิงเฉยเลยขนาดเราเล่นใน iPad เลยเนี่ยยังโดนช่องที่เขาเล่น PC ยิง งงเลย <coughs> เล่นคนเดียวก็คนดูเท่าเดิม เท่าไม่เท่าเดิมนะเล่นคนเล่นหลายเล่นเป็นทีมอะคนดูเหลือ300เอง แล้วก็ไม่ค่อยสนุกด้วยครับเราเล่นคนเดียวเราสบายใจกว่า สนุกกว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดี มันไม่วุ่นวายอะ เล่นเป็นทีมแล้วผมหนวกหูอะ เสียงคนนั้นเสียงคนนี้ แต่ถ้าเล่นกับไม้2คนอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอเล่นกับมีจินมีพลอยแล้วมันได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วมันไม่ค่อยสนุกอ่ะ คือมันต้องเล่นกับผู้ชายด้วยกันเว้ยเกม มีแข่งอีกไหมไม่มีครับ เราตกรอบไปแล้วฮะ ท่านเนี่ย ปัง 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 ปังแตก ไม่นะ มียิงอีกแล้ว ยิงอะไรอ่ะ รัวมากรัวมาก เอายังไม่วิ่งเหรอเอาตับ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 โอ้โหใส่กันยับใส่กันยับ ปังติดอะไร ติดอะไร มันรู้ไหมว่าเรามีเอดับอยู่ด้านหลัง ใครมันยิงวะ ปังอ้าวไม่โดนได้ไงจานงงไหม ผมงงมากเลยท่านผู้ชมทำไมเรายิงไม่โดนวะ แม่งเด็กก็ติดต้นไม้ติดอะไรกับไม่รู้ ต้องไปยิงหลังมันได้เนี่ย เนี่ยหลบด้วยเอาวิ่งเลย วิ่งสีวิ่งสีแฮมทาโร่ว้าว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 ใจเย็น easy bro easy พัง ชุบกันเปล่า ชุบกันเปล่าเดี๋ยวจะเอาระเบิดไปให้กินน่ะ ต้ม อ๋อ สองเก็บสอง เหลือ2คน ยาน้ำหมดแล้ว พี่ชายแล้วมั้ง ยิงกันขนาดนี้ไอ้สองคนนั้นไปแอบไหนวะเนี่ย อันตรายอันตราย น่ากลัวน่ากลัว เย้20 คิวพอดี <coughs> จึงจึงจึง